สวัสดีครับ ผมกาย castgame ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า FILE.EXE นะครับผม เป็นเกมแนวผีอินดี้อีกแล้วนะ กับในครั้งนี้ ขอแค่ 15 ไลค์นะครับผม แค่ 15 ไลค์ ถ้าคลิปนี้เด็ดจริงขอ 15 ไลค์นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Play with me Start user yes no okay thank you อ๋อ นี่มันเช็คเว็บแคมเหรอ ไอ้ตัวเราปะ run FILE.EXE success ใช้เมาส์เพื่อ interact กดนะผม ก็ระวังด้วยกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่เป็นกล้องเว็บแคมจริงด้วย มันคลิกอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ ถ้าเมาส์ออกนอกจอมันจะเป็นรูปนกเหรอ ไม่มีพอสด้วย แล้วไงอ่ะ อันนี้ you got mail เราได้เมลมาหนึ่ง เมลนะ มันเป็นเมลอะไรวะ อันนี้ดูซิ เมลอะไรเอ่ย จากอีเมล ถึงเลเวนนะผม จากใครก็ไม่รู้ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ น้องสาว ฉันว่าพี่สาวหรือน้องสาวเนี่ยอ่ะ ฉันหวังว่าทริปนี้น่ะ หวังว่าเธอจะต้องการมันนะ ฉันได้ยินมาว่า มันดีมากๆเลยนี่ ก็ อุ้ยอะไรวะ แม่ก็กำลัง burning <laughs> every she can now you นะ อะไรวะ เรนอ อ๋อ อันนี้จากเรนอ เรนอนี่เป็นน้องสาวเราเหรอ คือเขามีแผนจะไปเที่ยวกันในเร็วนี้ครับผม ก็คือให้เราอยู่แต่บ้านอะไรเนอะ ก็คือเราจะทำงานของเขาเราจะทำงานของเรานะฮะ นี่มีอะไรโน้ต สิ่งที่ต้องจำก็คือไปซื้อกาแฟมาแล้วกันต้องการกาแฟเพิ่ม จดหมายรีนอ ตอบจดหมายเรนอ แล้วโทรหาพ่อกับแม่ ก็รีวิวเกมให้เสร็จ จ่ายพวกบินพวกอะไร จ่ายค่าโทรศัพท์นะผม นี่คือโน้ตที่ตัวเอกเราต้องทำหรือเปล่า นี่อะไร อุ้ย อะ Play with me อุ้ยมีอันนี้ขึ้นมาด้วย นี่จะเป็นเลเว่นอ๋อนี่คือตัวเราโอ้โหดูแต่งซะ อันนี้น่าเป็น social link ของอะไรสักอย่าง มันมีไฟล์โผล่ขึ้นมาด้วยอะ ไฟล์อะไรวะ โอ้ โอ้เพลงดังด้วย กด AD ฮะ ฉันชอบที่นี่จังเลย อ่ะฮะ มันเป็นเกม อันนี้มันตัวเราปะวะ วันครั้งหนึ่งฉันเคยเห็นกระรอก อ่ะฮะ เห็นกระรอกแล้วทำไมเห็นกระรอกแล้วมันยังไง เกม adventure เหรอ นี่คือเกมที่เราต้องเล่นใช่ไหม ฉันมาที่นี่ได้ยังไง จะไปรู้ไหมล่ะ กด space bar jump นะฮะ จำได้กระโดดได้ อันนี้กด ข้ามสิ่งกีดขวางโอเค โอ้ เข้าเขตหิมะได้ด้วยครับผม อะไรอะ มิว อุ้ยน้องแมว กดปิดวิดีโอเพื่อไปต่อนะโอ้ยเฮีย วะ What the fuck What the fuck man อะไรเนี่ย เอาแล้วไง เล่นกูอีกแล้ว อะไรเนี่ยโน้ต เธอตัดสินใจที่จะเล่นเกมกับเล่นเกมแล้วสินะ อ่าฮะ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม Chat to you นะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย มันต้องหาสิ่งผิดปกติบนหน้าจอเหรอ อุ้ย How could you How could you โอ้ โหขนลุก มันเป็นเกมเดิมก็จริงอะแต่มันมีอะไรอยู่ตรงนี้อะ เห็นปะอะไรดำๆอะ อะไรอะ เนี่ยข้างหลัง มันมีต้นไม้ อยู่ตรงนั้นมันเคยมีต้นไม้อยู่ตรงนั้นมันน่ากลัวนิดหน่อย เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ฉันคิดว่าฉันกลัวกระรอกนะ อุ้ยมีกระดูกด้วยอะไรอ่ะ โอเคฮะรู้สึกว่าภาพข้างหลังมันเปลี่ยนแปลงไป เอาจริงเลยนะฉันมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยจะไปรู้ไหมล่ะ เพราะคุณลืมช่อง โดด โดดโอเค ละเขาช่วงที่มันเป็นหิมะละ อะไร แมว อ๋อเหมือนแมวร้อง กดปิดวิดีโอเพื่อ กูว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆตรงนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเรารอดูก่อนจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้นี้มันจะฉีกหน้าเราเลยว่ะ เฮ้ยโอเคงั้นก็ไปที่โน้ตที่2ต่อ ง่ายๆใช่ไหมล่ะงั้นก็เล่นต่อไปซะ same the same and I will tell you แล้วฉันถ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวฉันจะบอกเกี่ยวกับตัวฉันเอง ไอ้เหี้ยมีพลังงานบางอย่างมาเล่นกูแล้วไง อุ้ย not much คือเราไม่รู้เกี่ยวกับมันมากมันรอดมันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คำตอบนั้น คำตอบของคำถามนั้นมันมีเยอะมาก แต่ว่าตามที่ record ตามที่เขาเรียกอะไรเหมือนว่าบันทึกได้มานั้นมันเกี่ยวกับตัวสีแดงยาวๆนะผมที่จับคนไปเล่นเกมมันก็คล้ายๆกับ puzzle ตามรูปนี้น่าจะเป็น หนึ่งในที่เคยบันทึกมาไว้ก่อนนะผม อ่าฮะ อันนี้คือโปรแกรมที่เราไว้แชทไม่ใช่เหรอ เอ๊ะฮะ ทำไมกล้องเป็นสีแดง อุ้ยเหี้ย โอ้ ไอ้เชี่ยต้นไม้หรืออะไรวะน่ะ คลิก เกมที่3เหรอ โอ้โห เกมเดิมเพิ่มเติมคือแม่งเข้าใกล้แล้ว นี่คือ ฉันไม่เสียใจว่าฉันทำอะไรไป นี่ล่ะ ฉันก็ไม่ได้ทำร้ายมันเลยนี่ไม่ได้ทำร้ายมันเลย Wasn't going hurt หรือไม่ได้เจ็บก็ได้อะ ฉันไม่ได้เจ็บจากมันหรือฉันไม่ได้ทำร้ายมันก็ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ จะไปรู้ไหมอะ แมนนะ โอ้ยิ่งไปยิ่งหลอนอึ๊บ โอ้โหทางกว้างขึ้นด้วยนะ กะแบบว่าให้กระโดดลงไปตายอะไรเงี้ย โอเค มาเหมียวเหมียว โอ้ยน้องร้องดังขึ้น กด Windows ไปต่อ เอาละวะภาพมันจะเป็นยังไง โอ้โหไอ้ที่เราแยกเขี้ยวได้ด้วย You got mail ไอ้จากอ๋อนี่คือจากไรนอ คือไม่ได้ยินมานักมาตั้งนานแล้วนะหวังว่าจะสบายดีนะบลาบลาอ่าฮะทุกอย่างจะโอเคอยู่ใช่ไหม เราไปหลังจะไปเที่ยวนี่โคตรตื่นเต้นเลยล่ะหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะพ่อแม่เป็นยังไงบ้าง มันก็ไม่มีอะไรใหม่หรอกก็อย่างที่ว่าไปครอบครัวเราก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมอะฮะ แล้วก็คิดถึงเธอนะ จากไรนอนนะผม เขาไปเที่ยวเหรอเขาทิ้งเราไว้กับพ่อแม่เหรอ ค่ะคราวนี้อะไรอีกอะ โน้ต3เราจะเริ่มจากไหนดีล่ะนี่มันก็นานมาแล้วอะนะ ก็ไม่ค่อยชัวร์หรอกนะว่า จุดประหลาดแบบนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไรอ่ะการเดินเหรอน่าจะประมาณนั้นมั้งน่าจะประมาณนั้นมั้งฉันคิดว่า อ่าฮะอุ้ย ไปเคลียร์คลิกเล่นๆเจอเฉยเลย เกมต่อไปโผล่มา เกมที่4เฮีย โอ้ my god ไม่ลากหัวกูไปเลยล่ะ โอ้ my god พวกเขาจะไม่มีวันเจอ อะไรข้างหลังมันสร้างอารยธรรมอะไรกันข้างหลังอ่ะ โอ้ กระลอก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  อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ตัวดำหายไปไหนวะ อุ้ยมีต้นไม้ด้วย เนี่ย รถบัส รถบัสไปรอบๆรถบัสไปรอบๆมีคำว่าเฮดด้วยนะผม โอ้อันนี้ก็ดูได้โอเค อุ้ย อะไรนั่นคนฆ่าตัวตายเหรอวะน่ะ ข้างหลังอ่ะ อันนี้ภูเขาไฟปะทุนะฮะ โอเค โอเค น้องไม่พูด กดวินโดว์ไปกด โค้ดวินโดว์ไปต่อ อุ้ยเฮียควักลูกตากูเลยเหรอวะแม่ เฮีย อะไรวะเนี่ย ฉันคิดว่าเธอต้องรู้ชื่อฉันนะจริงๆแล้วฉันก็มีหลายชื่อมาก แต่ว่าก็ยัง เลือกกันไม่ได้สักทีคือมาหาเรียกชื่อยังไม่ได้ งั้นก็เรียกฉันว่า ไฟ นะ FIL ไฟที่เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นไอคอนอะไรพวกนี้นะเป็นไฟล์อะไรต่างๆอันนี้ละมอสโค้ดเหรอ อุ้ยโทรศัพท์กะจะเอาขึ้นมาถ่ายหน่อยเพราะว่า ขี้เกียจออกไปสร้างจักรวาลที่2ฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องเก็บขึ้นมาใช้อะไรงี้นะ ไหนดูสิ ก็ไม่มีอะไรก็ปกติ นี่ปะ ก็ยังเป็นมอสโค้ด ไอ้ข้างบนอ่ะเราออกไปแล้วมันเป็นไอ้นี่เป็น ไอ้ตัวที่ชื่อว่าไฟล์มาคุยกับเรานะฮะ อุ้ย อ้าวอยู่มีปลาตก แต่ถ้าปลาไม่ไปนั่นคือปลาหยุดนะฮะโอ้โห พอกูเจอเลข5เป็นสีแดงแล้วตกใจตกใจไหนดูสิ โอ้โห ใกล้เกินนะ เราต้องทิ้งระยะห่างกันบ้าง นี่เหรอ ฉันทำมัน ฉันฆ่าเขาทั้งคู่ ขณะที่พวกเขากำลังร้องกันกำลังร้องเพลงกัน ด้วยน้ำตา โอ้ เอาละคำพูดมึง dark ขึ้นเรื่อยๆละ อร่อยจังเลย นี่มึงแดกกระลอกไปใช่ไหม รีทวีตรีเพน โอ้มีลำไส้ด้วยกินนะ รีเซน อุ้ย อ๋อ มันเจ็บจังเลย Remember จะจำไว้นะ อะไรวะเนี่ย โหมีพระเยซูคริสต์ด้วยอึ๊บ อึ๊บ นึกว่าจะไม่ถึงแล้วตะกี้นะ โอ้โหมียานUFO ตกด้วย มึงจะอาร์ตมากไปแล้วนะไอ้ไฟ อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ฮะ เฮ้ย ที่ใหม่เบอร์นี่ เข้าได้ไหมได้ กดปิดวินโดว์เพื่อไปต่อนะฮะ อุ้ยเฮีย แม่งเอ้ย คันนี้อะไรกัน ไหนดูซิฉันไม่ค่อยแน่ใจนะว่า ฉันรู้ละ งั้นจะเป็นยังไงถ้าบอกจะกลับตัวเธอหน่อยนะฮะเธอชื่อเลเวน เธอ ในวันหยุดนี้เธอก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนักแต่ว่าเฮ้ เธอก็ยังมีโอกาสนะที่จะทำอย่างอื่นก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้น น้องสาวพี่สาวเธออันนี้ไม่แน่ใจนะฮะนี่ขอเป็นน้องสาวแล้วกันน้องสาวเธอที่ชื่อว่าเลนอร์เธอเป็นคนสวยเธอทิ้ง เธอให้ทนทุกข์ทรมาน กับ ครอบครัวที่อยู่ในบ้านนะผมเธอไม่มีสัตว์เลี้ยงเธอไม่มีแฟนเฮียเข้ากูชิบหายเลยเธอไม่มีรถเธอยังไม่มีงานประจำด้วยซ้ำเลย เธอนั้นอ่ะ ลงเวลาไปกับคอมพิวเตอร์เป็นส่วนมากโอ้ ดูซิว่าเธอจะเปิดอะไรต่อไปได้มั่ง ก็คือแม่งขุดประวัติเรานี่เองนะฮะ เอาจริงๆก็คือทางเนื้อเรื่องคือเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ตัวเราเนี่ยลาเวนเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วเรนอร์ที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยเขาทิ้งเราไปทำไม ทิ้งเราให้เจอกับอะไรเป็นการบอกดราม่านะอะไรประมาณนี้ อยู่กัดมือไม่มีอะไร นี่ล่ะ อุ้ย เหมือนปิดคอมหนีไม่ได้อ่ะ เปิด โอ้โหมีเกมที่6มาให้กูด้วย จบแค่5เกมไม่ได้เหรอวะฮะ โอเคมันจะเข้ามาหากู Hard Hat Area ให้ใส่หมวกสีเหลืองที่กันของตกนะฮะ ฉันมาที่นี่ยังไงเนี่ยฉันต้องไปแล้ว โอ้โห แล้ว Hard Hat Area ไอ้นี่อะไรอ่ะ มันเป็นภาษา binary code นะผม เดี๋ยวขอทำการถ่ายไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาแปลให้หลัง โอเค binary code ก็มาว่ะ ทำไม อะไรวะ เราขึ้นไปไม่ได้นะคุณ นี่อะไร ฉันต้องการจะกลับบ้าน I can see you ฉันเห็นเธอนะโอ้เหี้ย อะไรอะ โอ้โหมีลาวงลาวาด้วยอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห คนพามินิเกมก็มาฮะ อึ๊บ หวัดดีลาเวน โอ้โหไปต่อคำนี้ละกูเกลียดเหลือเกิน โอ้เชิด เรามาเปลี่ยนภาพกูเล่นอีกเอา ชอบเกมที่ฉันสร้างขึ้นมาไหมหวังว่าเธอคงจะไม่ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่พังเกมนี้ไปหรอกนะ แล้วก็มีบางอย่างที่จะฉันมีอะไรบางอย่างที่จะบอกเป็นความลับที่อยากจะบอก ฉันรู้ว่ามันน่ากลัว และมันฉันรู้มันก็เหมือน หนังน่ากลัวหนัง horror ที่เธอก็เคยบอกให้ฉันบอกให้ซื้อ DVD มานะครับผม ถึงมันจะน่ากลัวก็จริงนะอะไรอย่างนี้ Play Play game play don't stop play เลยนอไฟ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  ไอ้ใช่ไม่มี Morse code อีกแล้วอ่ะอันนี้ต้อง เอามาถ่ายรูป เดี๋ยวว่ากาจะขึ้นเป็น คล้ายๆแบบขวาล่างแบบว่าซ้ายล่างให้รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือมันแปลว่าอะไรนะ โอเค ไปต่อ แล้ว อะไรล่ะ Animos code อ่ะฮะ แล้วมันคลิกอะไรอ่ะ พาสเหรอไม่ใช่ ไฟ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 โอเค Morse code Morse code Morse code อ่าฮะ คลิกที่กล้องเหรอ ปิดจอเหรอ ปิดจอไม่ได้แล้วนะ อุ้ย อ้าว อีเหี้ย มีหนังสือลับด้วยเหรอแลนอ เออ น่ะเกมที่7มาละ อ๋อโหเกมดังชิบหายไรสัตว์ โอเค เกมที่7แล้วนะผม ที่จะซีเยส เห็นมันหรือยังนะ ตัวตะกี้ที่บอก โอ้โหอันนี้เร็ว อึ๊บ อุ้ยอย่ามาดูถูกคนเล่นเกม puzzle นะเว้ยอุ้ย โอ้โหเป็นโค้ดแก แล้วค่ากลับมาแปลแล้วกันครับผม ตรงนี้ โอเค อึ๊บ นี่เราอยู่ที่ไหนส่วนของโลกวะเนี่ย ลาเวนหยุด ไม่หยุดฮะเราไม่หยุด เราไม่หยุดเล่นเกมนี้เด็ดขาด อันนี้ อันนี้ให้เราขึ้นไปนะฮะ โอเค เรนอ โอ้ อึ๊บ โอเค เปิด Windows เข้าไปต่อ โอ้โห อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะอันนี้ไม่มี jump scare ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะไฟเลนอ อันนี้ นี่มันแปลกนี่มันไม่แปลกเลยนะนี่มันไม่แปลกไม่ใช่เหรอนี่มันไม่แปลกเลยนะ สุดท้ายก็เป็นลายสีแดงนะไม่แปลกไม่ใช่เหรอ อะไรอีกล่ะ โอ้ my god โอ้ my god ไอสัตว์มาเป็นตัวเลยเว้ยเฮ้ยเหี้ย เอาไงดีวะ คราวนี้ก็ต้องมานั่งโง่กดอีกเอา ดีเหมือนกัน อันนี้มันเป็นไอตัวนี้ป่ะวะ เราต้องหาคำที่มันเกมให้เจอหรือเปล่าใช่ไหม ใช้วิธีการกดมั่วเหมือนเดิมฮะ คือเกมมันให้เรากดอะไรอย่างเงี้ยแบบคือใครจะไปรู้ว่ามีหนังสือลับอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะ อ๋อ โอเคโอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นี้ตรงต้นไม้ ก็ว่าต้นไม้มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ โอ้โห มันผมเห็นแจ็คในเกมนี้เลย ไม่นะ เลเวน ไม่เห็นเลยเหรอ อุ้ย เลนนอเหรอ เลเวนมาหาฉันสิ อะไรวะ She never love you เธอเขาไม่เคยรักเธอ You fail her เธอทำให้เขาล้มเหลวเธอทำให้เธอล้มเหลว ฉันทำให้นายทำให้เธอล้มเหลว นี่คำญี่ปุ่นนะฮะ เรียนอ โอ้โห เลเวนเลเวนเพย์เกมเล่นเกมซะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เลเวนเลเวนเธอไม่ใช่ คนเดิมแล้วนะ โอ้อะไรวะน่ะ ถึงลาเวนนะ ฉันคิดว่าเธอน่ะทำสำเร็จแล้วทำตามคำสั่งสำเร็จแล้วเธอจบเกมแล้วฉันประทับใจ ในตัวเธอมากที่ทำให้ที่เธอทำได้ ยาวนานขนาดนี้เลยเนาะ <coughs> เธอน่ะมีปัญหาฉันก็รู้ว่าเธอน่ะมีเราก็มีกันทั้งคู่ใช่ปะล่ะ เธอได้เห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างไหมเธอได้ attention ให้ความสนใจกับมันไหมเธอเข้าใจเกมไหมเลนอเธอน่ะแข็งแกร่งเธอนั้นทั้งสุดยอดมากในทางฟิสิกส์แล้วอะในทางกายภาพแล้วน่ะเธอคือจำไม่ได้ว่าฉันเอาตาออกมาจาก เป้าของเธอซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่แม้แต่จะกรี๊ด เธอนั้นแข็งแกร่งมากเธอไม่คิดจะกรี๊ดซ้ำฉันอยากจะเห็นเธออีกทีนะ หลังจากไม่ว่าเธอจะเรียกฉันว่า monster หรืออะไรก็ตามมันไม่ง่ายเลยที่จะจบเกมอะไรแบบนี้ได้นะผม ก็เลนอเธออยู่คนเดียวแล้วเธอก็จะตายคนเดียวนั่นคือสิ่งที่เธอเป็น คือเหมือน คล้ายๆสิ่งที่เด็กสาวคนนั้นเป็นคล้ายๆเหมือนกับผู้ชายที่ใส่สูทและเหมือนกับคนที่เขาตัดต้นไม้คนนั้น พวกเขาก็ได้เกมเหมือนกันนะ และคราวนี้เขาน่าจะมีหนึ่งในนั้นที่ทำสำเร็จแล้วด้วย ก็ถ้าไม่ว่าอะไร ก็ขอให้นี่เป็นของขวัญจากฉันละกันนั่นคือสิ่งที่ฉันจะให้ รักจาก FILE.EXE นะฮะรักจาก FILE.EXE นี่อะไรอ่ะ น่าจะเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นคนที่เขาน่าจะได้เกมเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นเรนอร์ เนี่ย ไฟล์นะผม จบแล้วใช่ไหม Story by JMT Ripper โอเคฮะเราก็จบเกมไปแล้วนะผมกับเกม FILE.EXE นะผมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะผมแล้วก็ขอให้ช่องนี้นะขอให้คลิปนี้ live ขอให้ไลค์ถึง15นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย